มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถาม
ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
รักแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ผู้ปฏิบัติ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งด้วย
ต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี
ถึง
วันนี้เรามีธรรมะ
วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
เรามาพบพระศึกษาชีว
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ที่น้ำไม้แห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรากิริยา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
เห็นกายจนหิวโหยร้องว่าทุกสมเวท
ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรัมหิจะ
นา แล้วจึงได้รู้ว่า
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
ไม่ใช่หนทางสว่าง
ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหเว รักขติธรรมจาริง
ลอย พ้นคง
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
การเวียนจบ ของจักรวาล
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
นำทางที่จะว่ายผ่าน
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว
วัฏ สงสาร
ย่อมนำความสุขมาให้
ลง
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี
ปล่อยให้มันน้ำอ่อนลง
ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน
แม้ เลยแต่
ธรรมกาโมภวังโหติ
ไหม
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน วันนี้หลวงตาได้ออกมาทำรายการถ่ายคลิปวิดีโออยู่ ข้างนอก อยู่ข้างนอก จังหวัดสกลนคร คือได้มีโอกาสเดินทาง มาจังหวัดเชียงใหม่เพื่อทำศาสนกิจ ในการเข้าร่วมประชุม กลุ่มโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา การเดินทางจากจังหวัดสกลนคร ถึงจังหวัดเชียงใหม่ระยะทางถึงเจ็ดร้อยกว่ากิโลเมตร ใช้ระยะเวลาถึงสิบสองชั่วโมงตั้งแต่เช้ามืด จนกระทั่งเย็นถึง จังหวัดเชียงใหม่ ผ่านถนนเส้นต่างๆตั้งแต่ออกจากสกลนครอุดร หนองบัวลำพูจังหวัดเลย เข้าสู่พิษณุโลก เข้าสู่จังหวัดแพร่ แล้วก็เข้าสู่ จังหวัดเชียงใหม่ มองดูถนนหนทาง ทิวทัศน์ต่างๆก็สวยงามบางที่บางแห่ง บางที่บางแห่งก็แห้งแล้ง แสดงให้เห็นถึงความเสื่อมโทรมของป่า ตามหุบเขาตามภูเขาต่างๆ ซึ่งก็เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์เรานี่แหละ พากันถากถางทำลายพื้นที่นะเพื่อทำมาหาเลี้ยงชีพ นะต้องช่วยกันรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะป่าเนี่ยให้คงอยู่เพราะตราบใดที่ยังมีป่ามีธรรมชาติ มนุษย์เราก็จะไม่เดือดร้อนแต่ถ้าขาดป่าแล้วนี่พวก ดินน้ำลมไฟมันก็จะเปลี่ยนแปลง นะก็ทำให้เราได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเกิด อุทกภัยบ้างนะเกิดอัคคีภัยบ้างอีกสักหน่อยเนี่ย ทางภาคเหนือก็จะเกิดอัคคีภัย เพราะมีการเผาป่า มีการจุดไฟ เผาไร่ทำไร่ ทำไร่ตามที่ต่างๆก็เกิด การเผาไหม้ขึ้นมา ก็เกิด บางคนก็ไปหาสัตว์ป่า แล้ว เพื่อสัตว์เพียงตัวเดียวบางทีก็จุดไฟไล่สัตว์ก็มีก็เรียกว่า มนุษย์ผู้เห็นแก่ตัวก็พากันทำลายธรรมชาติ มาถึงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เข้าสู่ที่พักนะดังสถานที่ที่หลวงตากำลังถ่ายทำวิดีโอนี่ก็เป็นสถานที่พัก นะอยู่ชั้นเจ็ดนะของโรงแรมดวงตะวันนะตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ มองไปทางด้านหลังก็คงคงจะเห็นทิวทัศน์บ้างเล็กน้อยตึกรามบ้านช่องนะจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ใหญ่โตมากนะเป็นจังหวัด ที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ ยี่สิบห้า อำเภอนะ แล้วก็มีพื้นที่ มากกว่า สองหมื่น กว่าตารางกิโลเมตร เป็นจังหวัดที่ใหญ่อันดับสองรองจากนครราชสีมานะนครราชสีมาหรือว่าโคราช ทางภาคอีสานของเรานี่เป็นจังหวัดที่ใหญ่อันดับที่หนึ่ง นะ มีประชากรจังหวัดเชียงใหม่มีประชากรล้านกว่าคนนะฮะ ล้านกว่าคนล้าน อ่าล้าน แปดแสนเก้าแสนคนนี่แหละ แล้วก็มีอำเภอที่ ตั้งขึ้นใหม่ นะหลายปีแล้วล่ะ สี่ห้า ปีแล้วตั้งขึ้นใหม่ก็คืออำเภอกัลยาณิวัฒนานะเป็นอำเภอใหม่ แต่ก่อนก็มีหลายหลายอำเภออยู่แต่ก็มีการแยกออกไปแต่ก็ยังเป็นจังหวัดที่ใหญ่โตพอสมควร มีสถานที่สำคัญสำคัญน่าดูน่าชมคนก็มาเที่ยวกันเยอะถ้าพูดถึงจังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่นี่เขาทางเหนือเขาเรียกเจียงใหม่นะเจียงใหม่เจียงใหม่ นะ สถานที่น่าท่องเที่ยวก็เช่นวัดพระธาตุดอยสุเทพ ดอยอินทนนท์ดอยอ่างขาง และก็สวนสัตว์เชียงใหม่ อยากจะมาดู มาดูหมีแพนด้าก็ต้องมาที่จังหวัดเชียงใหม่ มาดูอุโมงค์ปลาสวยงามก็ต้องมาที่เชียงใหม่ นะมาดูประเพณี ยี่เป็งนะก็ต้องมาดูที่เชียงใหม่ลอยโคมลอยประทีปนะ จะมาสงกรานต์ก็ต้องเชียงใหม่นะขึ้นชื่อลือชา นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากในจังหวัดเชียงใหม่ เพราะฉะนั้น ถ้ามีโอกาสก็ควรจะมานะมาท่องเที่ยวกันจังหวัดเชียงใหม่อากาศหนาวเย็นสบายนะอากาศเย็นสบายสบายวันนี้ และก็ที่น่าทึ่งอย่างหนึ่งก็คือถนนขึ้นดอยสุเทพนี่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ถนนขึ้นดอยสุเทพ ระยะทาง หลายกิโลนะฮะ แต่ก่อนนี่เขากล่าวกันว่า วัดพระธาตุดอยสุเทพนี่ ถนนหนทางก็ขึ้นลำบากมาก เพราะว่ามันอยู่บนดอยอยู่บน ภูเขา แล้วก็พระเณรก็ลำบากอยู่บนดอยสุเทพเพราะว่ามันไม่มีชุมชนล้อมรอบ ลำบากมากกว่าจะเดินทางลงมาบิณฑบาตหลายวัน นะบิณฑบาตกลับไปแล้วต้องฉันระหว่างทางไม่งั้นก็ไม่ได้ฉันเลยเวลาก่อน ทีนี้ เจ้าบ้านเจ้าเมืองในขณะนั้น พร้อมด้วย ครูบา ผู้หลักผู้ใหญ่พระผู้หลักผู้ใหญ่ทางนี้เขาเรียกว่าครูบา ครูบาเทิมครูบาเทิม เจ้าวาดวัดดอยสุเทพ ในขณะนั้นก็ปรึกษาหารืออยากจะสร้าง สร้างถนนหนทางขึ้นดอยสุเทพ มาเสนอกับทางจังหวัด แล้วก็มีการวางแผน งบประมาณว่าจะสร้างเท่าไหร่ก็ใช้ วางการวางแผนแล้วก็คิดงบประมาณออกมาว่าจะใช้งบประมาณเยอะตั้งสองแสนกว่านะ สองแสนกว่าบาท นะจะต้องใช้เวลานานด้วยนะ ทางฝ่ายบ้านเมืองก็เลยไม่อนุมัติก็ทิ้งแผนไป ก็เลยเอาแผนนี้ไปปรึกษาหารือกับ ครูบาอีก รูปหนึ่งก็คือครูบาศรีวิชัยนะ พอได้ยินชื่อนี้เนี่ยท่านทั้งหลายก็คงจะ สาธุด้วยเลยนะเพราะครูบาศรีวิชัยนี่คือเทพเจ้าแห่งล้านนานะผู้มีจิตใจเมตตากรุณาต่อ มวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้นะท่านไปอยู่ที่ไหนนี่ผู้คนก็จะอยู่เย็นเป็นสุขที่นั่น ก็ได้ครูบาศรีวิชัยนี่แหละท่านได้ชักชวนประชาชนทั้งหลายให้มาร่วมกันสร้าง สร้างถนนขึ้นดอยสุเทพเนี่ย นะ เขาเรียกว่าเขากล่าวกันว่าเนี่ยคนที่มาร่วมสร้าง ถนนขึ้นดอยสุเทพนั้นจำนวนถึงแสนกว่าคนเลยนะ แสนกว่าคนแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าคนนี่แหละนะแสนกว่า ตีเป็นว่าแสนกว่าคน มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีกับครูบาศรีวิชัยท่านนะวันละห้าพัน ห้าพัน อ่าห้าพันคนต่อวันนะฮะห้าพันคนต่อวันไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะ เงิน เงินคำอะไรต่างๆข้าวของต่างๆก็มีคนเอามาบริจาคมาร่วมบุญ มาทำคนละหนึ่งวาสองวานะมาร่วมขอสร้างบุญสร้างบารมีกับ ครูบาศรีวิชัยท่านครูบาศรีวิชัยก็เป็น เป็นประธานในการนำก่อสร้างในการควบคุมการก่อสร้าง จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนส่วนครูบาเพิ่ม ครูบาเทิมก็สร้างจากข้างบนควบคุมแรงงานให้สร้างจากข้างบนลงมาข้างล่าง ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างห้าเดือน ยี่สิบสองวัน แต่ก่อนเขาวางแผนไว้ว่าสามปีสี่ปีห้าปีนั่นถึงจะเสร็จแต่นี้ใช้เวลาสร้างแค่เพียง ห้าเดือนยี่สิบสองวันตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดในสมัยนั้นเนี่ย นะแล้วก็มีการขุดเอาใช้จอบใช้เสียมอะไร เรียกว่าเครื่องมือเครื่องมือที่แต่ละท่านแต่ละคนมีนี่แหละมาช่วยกันคนละ คนละ หนึ่งคนละจอบคนละเสียมแบกหามกันมานะถากถางขึ้นไป ก็ได้ถนน ทำให้ได้ถนนขึ้นไปดอยสุเทพอย่างอย่างสวยงามเพราะอาศัยบารมีเทพเจ้าแห่งล้านนาครูบาศรีวิชัยเนี่ยเป็นพระแท้พระดีนะเขาก็เลยทำอนุสาวรีย์ขึ้น ทำสารีอนุสาวรีย์ของท่านไว้ ที่ถนนขึ้นดอยสุเทพนะ ถ้าเราไป เที่ยวไปกราบพระธาตุดอยสุเทพนี่ เราก็จะได้เห็น อนุสาวรีย์ของ พระนักบุญนะนักบุญแห่งล้านนาเรียกว่านักบุญแห่งล้านนาเลยถนนขึ้นดอยสุเทพสำเร็จเสร็จสิ้น ก็ เพราะบุญบารมีของ ครูบาศรีวิชัยซึ่งกล่าวกันว่าท่านเป็นพระที่มีวาจาสิทธิ์ วาจาศักดิ์สิทธิ์มาก อย่าง การสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพนี่ ผู้คนก็ว่าจะใช้เวลานานจะไม่เสร็จหรอกแต่ท่านบอกว่าเสร็จนะเสร็จแน่นอนนะพอครูบาศรีวิชัยเป็นผู้ให้คำรับรองอย่างนั้นแล้วทุกคนก็พร้อมเพรียงกัน สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดี นะท่านมีวาจาสิทธิ์และก็เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายท่านยังไงเนาะพระดีๆอย่างนี้ถึงจะเกิดจะมีขึ้น ในพระพุทธศาสนาของเราในโลกสังคมปัจจุบัน พอเรา ดูข่าวดูคราวแต่ละวันก็จะได้เห็นข่าวคราวพระที่ไม่ค่อยอยู่ในศีลในธรรมประพฤติผิดอยู่เรื่อยๆ แต่ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะพระในประเทศไทยของเรามีเป็นแสนสองแสนรูปนะพระไม่ดี ไม่กี่รูปนะแต่พระดีๆอีกเยอะแยะมากมายที่ท่านสร้างประโยชน์ สร้างผลงานให้กับพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลาย ชีวิตของคนเรานี่เหมือนกับการเดินทางนี่เหมือนกับการเดินทางที่หลวงตาได้เดินทางมานี่เราเดินทางมาเรื่อย อพอสัญญาณชีวิตเกิดขึ้นปั๊บนี่เราก็เริ่มเดินทางเลยนะ เริ่มเดินเริ่มเดินทางเลยชีวิตของคนเราเนี่ย บางคน พอ สตาร์ทหายใจแล้วก็เริ่มเดินทางแล้ว นะถ้า มีเหตุการณ์ เกิดขึ้นก่อนอุบัติเหตุเกิดขึ้นก่อนก็เดินทางไปไม่ไกล แต่ถ้าไม่มีอะไรค่อยๆประคับประคอง ชีวิตมาเรื่อยก็เดินทางมาไกล บางคนเดินทางมา ยี่สิบปีแล้วสามสิบปีแล้วสี่สิบปีแล้วห้าสิบปีร้อยปีก็มีนะ ร้อยปีก็มีบางคนเนี่ยอายุมั่นขวัญยืนแสดงว่ามีมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน มีจิตเมตตาดี การที่เราเดินทางเนี่ยท่านทั้งหลาย การที่เราเดินทางในชีวิตของเราเนี่ยเราจะได้รับสมบัติ ได้รับสมบัติ อ่าสมบัติคือสิ่งที่เราต้องการทุกคนอยากจะได้สมบัติพระสถาน อ่าถ้าจะไปถามว่าใครไม่ต้องการสมบัติบ้างคงไม่มีมีแต่คนอยากจะได้สมบัติเท่านั้นสมบัติที่เราจะได้จากการเดินทางของชีวิตมีอะไรบ้าง อันดับแรกล่ะเราได้อายุสมบัติ ทุกคนได้ทุกคนเสมอเหมือนกันหมด ต่างแต่ว่าใครจะได้มากได้น้อย นะใครมีสุขภาพแข็งแรงดี ก็ได้เยอะนะได้เป็นร้อยๆปีดังที่หลวงตากล่าวในตอนต้นเนี่ยบางคนก็ได้ครึ่งร้อยแล้วเนี่ยเห็นหลายคนว่าโอ้ได้สมบัติมาได้อายุมาครึ่งร้อยแล้วห้าสิบกว่าปีแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยก็ต้องประคับประคองสมบัติอันนี้ให้ไปเรื่อยๆใครอยากจะได้เยอะๆก็อยู่นานๆนะ สมบัติคืออายุนะ ได้อายุแล้วสมบัติกันทุกคนเลยสมบัติอย่างที่สองที่เราจะได้จาก การที่เราเดินทางก็คือ อ่าวิชาสมบัตินะสมบัติคือความรู้การศึกษาเราเรียนทุกคนได้ศึกษาเรียนกันทั้งหมดทุกคนนั่นแหละ อาจจะแตกต่างกันบ้าง บางคนอาจจะเรียนจบระดับแค่ชั้นประถม แค่ชั้นมัธยมปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก บางคนอาจจะไม่เคยเข้าโรงเรียนในระบบเลยแต่ว่าเข้าโรงเรียนชีวิตเนี่ยมีประสบการณ์มาก มีประสบการณ์มากทั้งทางโลกทางธรรมเอาตัวรอดปลอดภัย สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองกับสังคมกับประเทศชาติมากมายเนี่ย เรียกว่าวิชาสมบัติเมื่อเมื่อเรามีวิชาสมบัติและสิ่งที่ตามมาก็คือโภคะสมบัติ โภคะสมบัติก็แก้วแหวนเงินทองบ้านเรือนต่างๆที่เรามีรถยนต์ มีที่มีทางล่ะมีเสื้อผ้าปัจจัยสี่นะอย่างน้อยก็มีปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนะแล้วก็ต้องมีเนี่ยเรียกว่าโภคะสมบัติไม่มีใครที่ไม่โภคะไม่มีโภคะสมบัติบางคนอาจจะบอกว่าฉันจนฉันจนหลวงตาไม่มีอะไรเลย เอาลองสำรวจดูซิมีอะไรบ้างเสื้อผ้ามีไหมเอามี อ่ามี อะไรบ้างอีกล่ะนอกจากเสื้อผ้าแล้วมีสมบัติอะไรบ้างอีกอ๋อมีสบู่ยาสีฟันมีเงินอยู่ในกระเป๋านั่นแหละนั่นแหละสมบัติของเราที่เรามี นะและสมบัติที่สำคัญอย่างยิ่ง สติปัญญาไงนะสติปัญญาถ้าใครมีสมบัติคือสติปัญญาเนี่ยเอาตัวรอดปลอดภัยสามารถสร้าง ฐานฐานะครอบครัวหรือว่านำตนให้หลุดพ้นจากความทุกข์อย่างนี้ก็ได้เนี่ยเรียกว่าเป็นสมบัติขั้นสุดยอดเลยที่เราได้ นอกจากนั้นมีสมบัติอะไรอีกที่เราจะได้จากการเดินทาง กรรมสมบัติกรรมสมบัติสมบัติที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเราเราทำดีย่อมได้รับผลดีทำชั่วก็ได้รับผลชั่ว เนี่ยแล้วแต่ใครจะทำอย่างไรปลูกพืชเช่นใดหว่านพืชเช่นใดก็จะได้รับผลเช่นนั้นทำดีก็จะได้รับผลดีนะทำชั่วก็จะได้รับผลชั่วเราเห็นตัวอย่างมากมายในสังคมของเราไปตีเขาเขาก็ตีคืนไปด่าเขาเขาก็ด่าคืนฟ้องร้องกันติดคุกติดตารางใช่ไหมเนี่ย เนี่ยอย่างบางคนนี่ ปากไม่ดีไม่อยู่กับไม่อยู่กับร่องกับรอยไม่พิจารณาก่อนนะที่มีข่าวข่าวครูสอนวิชาสังคมไปพูดพาดพิงถึงท่าน อดีต อดีตรัฐบุรุษนะไปพูดในทางที่เสียหายซึ่งท่านรัฐบุรุษคือก็คือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นี่ท่านสร้างประโยชน์คุณประโยชน์มากมายแก่ประเทศชาติของเรา นะแม้กระทั่งพอท่านสิ้นชีวิตแล้วเงินเดือนต่างๆที่ท่านสะสมไว้นี่มอบเป็นของหลวงหมดเลยนะหลวงตา จำได้อยู่ตอนนั้นเขาอ่านข่าวให้ฟัง นะเพราะฉะนั้นเราเกิดใหม่เกิดทีหลังเนี่ยไม่รู้เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปอะไรต่างๆของท่านอันนี้รู้หมดเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆก็เอามาตีแผ่ทำให้เกิดความเสียหายทำให้เกิดความไม่สบายใจกับบุคคลที่เคารพนับถือจริงๆแล้ว ไม่ใช่แต่พลเอกเปรมเท่านั้นหรอกไม่ใช่แต่ท่านรัฐบุรุษเท่านั้นหรอกแม้ใครก็แล้วแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องเอามาพูดให้คนอื่นฟังในทางที่เสียหายเพราะไม่มีโอกาสได้แก้ตัวได้อธิบายได้ ยิ่งถ้าเป็นครูแล้วนี่เป็นครูเป็นแม่พิมพ์ของชาติแม่พิมพ์ก็ต้องเป็นแบบเป็นอย่างความรู้อะไรต่างๆที่เราจะมาสอนเด็กๆก็ต้องเป็นความรู้ที่ถูกต้องนะต้องอย่าไปสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เนี่ยเรียกว่ากรรมสมบัติใครทำอย่างไรไว้ก็จะได้รับผลแห่งกรรมนั้นๆที่เราได้รับผลความสุขเนี่ยแสดงว่าเราสร้างในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ไว้เราทำสิ่งที่ดีเป็นพื้นฐานถ้าเราได้รับความทุกข์ยากลำบากนั่นแหละลองพิจารณาดูเราทำบาปอะไรไว้เราทำกรรมอะไรไว้นะเราก็จะรับผลแห่งกรรมนั้นๆแล้วก็อันสุดท้ายที่เราจะได้รับก็คือมรณะสมบัติ สมบัติคือความตายทุกคนจะได้รับสมบัตินี้แม้จะอยากได้หรือไม่ได้ ก็ต้องรับไป และก็เลือกไม่ได้ด้วยว่าจะตายแบบไหน เห็นไหมทหารเรือหลวงสุโขทัยนี่ อ่าตายในน้ำอันนี้ตายในน้ำตายในน้ำตายกลางทะเลเลยยังหาศพไม่ครบอยู่ตอนนี้บางคนตายกลางอากาศ นะเครื่องบินระเบิดบางคนตายตามถนนหนทางประสบอุบัติเหตุ นะบางคนก็ตายในบ้านพร้อมหน้าลูกหลานอย่างนี้มรณะสมบัติเป็นสิ่งที่เรา ปฏิเสธไม่อยากจะรับไม่ได้ต้องได้รับทุกคนนี่แหละคือสมบัติที่เราจะได้รับในการเดินทางของชีวิตท่านทั้งหลายชีวิตคือการเดินทางเรือนร่างคือศาลาที่พักที่อาศัยแต่สิ่งที่จะติดตามเราไปตลอดเป็นมิตร กับเราตลอดก็คือบุญกุศลคุณงามความดีที่จะ ติดเราไปเป็นสมบัติที่แท้จริงนะบุญญสมบัตินี่เป็นสมบัติของเราโดยเฉพาะไม่มีใครจะมาลักมาขโมยมาจี้มาปล้นได้เพราะฉะนั้นมันสร้างสมคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลไว้ แต่ละวันแต่ละวันที่ผ่านไปอย่าให้ผ่านไปเปล่าบุญกุศลคุณงามความดีมากน้อยก็ให้ได้บ้างเพื่อจะได้เป็นสมบัติติดตัวกับเราตลอดไป ชีวิตคือการเดินทางขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยตลอดชีวิตต้องไปสู่ที่ดีๆที่ปลอดภัยนะชีวิตจะได้มีความสุขสงบร่มเย็นธรรมะสวัสดีเจริญพร